อ่าสวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะอ่าวันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่จ๋าวันนี้แม่บ้านนะคะพี่ๆพบกันกับ อี พี แบ่งปันยามเย็นของเรานะคะพี่หนึ่งองค์สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ ฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะ ช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า ค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มค่ะพี่ สนใจสามารถโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาค่ะ เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์แอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะ สะดวกเป็นปลายทางโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ได้เลยจ้ะ เดี๋ยวแม่บ้านจะส่งพัสดุให้รอบบ่ายสองของทุกวันค่ะ อ่ะวันนี้ก็มีพระพี่รับชมกันนะคะพี่จ๋ารอบเย็นนะคะพี่พบกันที่ห้าโมงเย็นเป็นต้นไปค่ะอ่ะนี่เป็นหมายเลขที่หนึ่งเป็นเต่าหลวงปู่หลิวนะคะพี่จ๋าเต่าปลดหนี้นะคะพี่พร้อมการเลี่ยมนะคะพี่จ๋าเต่าปู่หลิววัดไร่แตงทองค่ะรุ่นปลดหนี้นะคะพี่จ๋าหมายเลขที่หนึ่งค่ะสามร้อยบาทนะคะพี่มาแบบนี้ค่ะพี่จ๋าพร้อมการเลี่ยมสามร้อยบาทค่ะอ่ะหมายเลขที่สองเป็นรูปถ่ายนะคะพี่ รูปถ่ายหลวงพ่อกวยค่ะพี่จ๋าพร้อมการเลี่ยมนะคะเป็นการเลี่ยมใช้งานเก่าๆค่ะหลวงพ่อกวยนะคะพี่จ๋าด้านหลังเป็นยันสามร้อยบาทหมายเลขที่สองค่ะ แบ่งปันพี่ๆนะคะพี่จ๋าหนึ่งองค์สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะอ่ะหมายเลขที่สามเป็นเหรียญสแตมหลักเมืองลงยานะคะพี่ เหรียญสแตมหลักเมืองนะคะพี่จ๋า เก่าสวยนะคะพี่ จตุคามรามเทพเขาเขียนแบบนี้นะคะพี่จ๋ามีร่องรอยการตอกโค้ดค่ะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ที่สามร้อยบาทหมายเลขที่สามค่ะถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะพี่หมายเลขที่สี่นะคะพี่จ๋าเป็นสมเด็จหลวงพ่อวัดไร่ขิงปีหนึ่งสี่ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะคะพี่เป็นปีสองพันห้าร้อยสิบสี่ค่ะ แบ่งปันพี่ๆที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยหมายเลขที่สี่ค่ะ อ่ะหมายเลขที่ห้าเป็นพระวัดปากน้ำนะคะพี่จ๋ามาในกล่องนะคะพี่อ่ะแล้วก็ด้านในมีรูปถ่ายนะคะพี่จ๋ารูปถ่าย เอ่อหลวงพ่อสดนะคะพี่หมายเลขที่ห้านะคะพี่จ๋ามาในกล่องแบบนี้ค่ะ อยู่ในกล่องนะคะพี่จ๋าแบ่งปันพี่ๆที่สามร้อยบาทค่ะพี่สององค์ห้าร้อยบาทนะคะ เก่าสวยค่ะหมายเลขที่ห้านะคะพี่ยันหลังชัดสวยพร้อมกล่องมีรูปถ่ายนะคะพี่จ๋าอ่ะหมายเลขที่ห้าค่ะหมายเลขที่หกเป็นหลวงพ่อโสธรนะคะพี่จ๋าโสธรกรมตำรวจค่ะพี่สามกษัตริย์นะคะพี่ พระพุทธโสธรกรมตำรวจนะคะพี่จ๋าสามกษัตริย์รุ่นแปดสิบปีกรมตำรวจค่ะ แบ่งปันพี่ๆที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่จ๋ามีร่องรอยการตอกหมายเลขนะคะพี่อ่ะหมายเลขที่หกนะคะพี่จ๋าสามร้อยบาทค่ะ หมายเลขเจ็ดเป็นพระปิลันพิมพ์สี่เหลี่ยมค่ะพี่ปิลันเก่าสวยนะคะ แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทหมายเลขเจ็ดค่ะ พระปิลันสามร้อยบาทหมายเลขที่เจ็ดนะคะพี่เก่าสวยค่ะ หมายเลขที่แปดนะคะพี่เป็นรูปหล่อนะคะพี่จ๋า รูปหล่อหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงค่ะสามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าเป็นรูปหล่อโบราณเก่าๆค่ะ เก่าสวยค่ะพี่หมายเลขที่แปด สามร้อยบาทค่ะอ่ะหมายเลขที่เก้าเป็นพระปิดตาเนื้อผงหลังยันนะคะพี่ ปิดตาเนื้อผงหมายเลขเก้านะคะพี่จ๋าด้านหลังเป็นยันกระบองไขว้ค่ะ นี่นะคะพี่ปิดตาเนื้อผงหลังยันค่ะ เป็นยันกระบองไขว้ด้านหลังสามร้อยบาทหมายเลขเก้าค่ะ หมายเลขที่สิบนะคะพี่ สิบเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะหมายเลขสิบค่ะ แบ่งปันพี่ๆที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่ ถูกใจสนใจแจ้งติดตามหมายเลขกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่อ่ะสิบเอ็ดเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินเช่นกันค่ะพี่องค์นี้เป็นเนื้อดินนะคะ เก่าสวยค่ะรูปหล่อหลวงพ่อเงินเนื้อดินค่ะพี่ แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่สิบเอ็ดค่ะเก่าสวยนะคะพี่ สิบสองเป็นเหรียญจอบเล็กค่ะ จอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะพี่จ๋าหมายเลขสิบสองค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าแบ่งปันพี่ๆที่สามร้อยบาทค่ะเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินสามร้อยบาทค่ะอ่ะหมายเลขที่สิบสามนะคะพี่สิบสามเป็นจอบใหญ่ค่ะพี่จ๋าเหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะ พี่ๆที่ถูกใจสนใจสามารถแจ้งหมายเลขกันเข้ามาได้เลยค่ะต้องการรูปถ่ายเพิ่มเติมนะคะพี่จ๋าแอดไลน์กันเข้ามาค่ะแอดไลน์ไม่เป็นโทรมานะคะพี่ๆเดี๋ยวแม่บ้านถ่ายรูปเพิ่มเติมแอดไลน์ไปหาถ่ายรูปเพิ่มเติมให้นะคะพี่จอบใหญ่หมายเลขสิบสาม สามร้อยบาทค่ะ สิบสี่เป็นพระปิดตาสายวัดสะพานสูงนะคะพี่ พระปิดตานะคะพี่จ๋าสายวัดสะพานสูงได้มาแบบนี้นะคะพี่จ๋าสามร้อยบาทค่ะ หมายเลขที่สิบเอ่อสิบสี่นะคะพี่เก่าสวยนะคะแบ่งปันอยู่สามร้อยบาทหมายเลขสิบสี่ค่ะ สิบห้าเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะคะพี่จ๋าอาจารย์ฟั่นอาจารูค่ะพี่ เหรียญสภาพใช้นะคะพี่จ๋าพระอาจารย์ฟั่นค่ะ สามร้อยบาทหมายเลขสิบห้านะคะสิบหกเป็นพระอาจารย์ฟั่นเช่นกันนะคะพี่ เหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะคะพี่จ๋าหมายเลขสิบหกค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญปีศูนย์เจ็ดรุ่นแรกสามร้อยบาทค่ะ หมายเลขสิบหกนะคะพี่ อ่ะสิบเจ็ดเป็นพระปิดตาเนื้อเมฆพัดนะคะพี่จ๋า ปิดตาเนื้อเมฆพัดค่ะพี่เป็นพิมพ์สามหน้านะคะ เก่าสวยนะคะพี่ สามร้อยบาทหมายเลขสิบเจ็ดค่ะ สิบแปดนะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะคะ เหรียญหลวงพ่อมุ้ยค่ะพี่หมายเลขสิบแปดค่ะ เหรียญหลวงพ่อมุ้ยหมายเลขสิบแปดนะคะพี่จ๋าสามร้อยบาทค่ะ สิบเก้าเป็นเหรียญหลวงพ่อเอียค่ะพี่พ่อเอียวัดบ้านด่านนะคะพี่ เหรียญหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะคะพี่จ๋าสามร้อยบาทหมายเลขสิบเก้าค่ะ หมายเลขยี่สิบเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขค่ะ หล่อปู่สุขเก่าสวยนะคะพี่ หนึ่งองค์สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่จ๋าด้านหลังมีรอยจานเก่าๆค่ะ พี่ๆที่ถูกใจสนใจแจ้งติดตามหมายเลขกันเข้ามาค่ะพี่หล่อปู่สุขหมายเลขยี่สิบนะคะพี่ ยี่สิบเอ็ดเป็นปู่ทวดพุทธซ้อนนะคะพี่จ๋า เหรียญหลวงปู่ทวดพุทธซ้อนค่ะ แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทหมายเลขยี่สิบเอ็ดค่ะ หมายเลขยี่สิบสองเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อผงนะคะพี่ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าเหรียญเอ่อหลวงปู่ทวดเนื้อผงนะคะพี่จ๋าสามร้อยบาทหมายเลขยี่สิบสองค่ะ ยี่สิบสามเป็นหลวงปู่ทวดเช่นกันนะคะพี่จ๋ามาแบบนี้มีฝังตะกรุดหนึ่งดอกค่ะพี่ เป็นเนื้อว่านนะคะพี่จ๋า สามร้อยบาทนะคะพี่พี่มีฝังตะกรุดหนึ่งดอกหมายเลขยี่สิบสามค่ะ ยี่สิบสี่เป็นเหรียญนะคะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่ออุ่นวัดตาลกงค่ะพี่ มีร่องรอยการตอกโค้ดนะคะพี่จ๋ามีชื่อหลวงพ่ออุ่นวัดตาลกงค่ะ ตอกโค้ดชัดสวยนะคะพี่จ๋าเหรียญอายุเก้าสิบเอ็ดปีค่ะพี่ ส่งนะรุ่นส่งน้ำสองพันห้าร้อยห้าสิบนะคะพี่จ๋าหลวงพ่ออุ่นวัดตาลกงสามร้อยบาทหมายเลขที่ยี่สิบสี่ค่ะ ยี่สิบห้าเป็นพระปิดตานะคะพี่จ๋าเนื้อทองผสมค่ะ พระปิดตาเนื้อทองผสมนะคะพี่ อักขระลายยันต์ด้านหลังชัดสวยนะคะพี่จ๋าประมาณนี้ค่ะ หมายเลขยี่สิบห้า สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ ยี่สิบหกเป็นพระปิดตาเนื้อผงเก่านะคะพี่ พระปิดตานะคะจะเป็นเนื้อผงค่ะ สามร้อยบาทหมายเลขยี่สิบหกค่ะ ยี่สิบเจ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่อเอียนะคะพี่จ๋าพ่อเอียสันติบาลค่ะพี่ เหรียญสันติบาลหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะคะพี่ เก่าสวยสามร้อยบาทหมายเลขยี่สิบเจ็ดค่ะ ยี่สิบแปดเป็นพระปิดตานะคะพี่จ๋าเนื้อผงฝังตะกรุดตรงกลางหนึ่งดอกค่ะ ปิดตานะคะพี่จ๋าเป็นเนื้อผงค่ะพี่ มีร่องรอยการฝังตะกรุดหนึ่งดอกหมายเลขยี่สิบแปดค่ะ ยี่สิบเก้าเป็นขุนแผนใบพุทรานะคะพี่จ๋า พระขุนแผนใบพุทราเนื้อชินนะคะพี่เนื้อชินตะกั่วเก่าๆค่ะ แบ่งปันพี่ๆที่สามร้อยบาท สององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่ หมายเลขสามสิบค่ะ เป็นตะกรุดหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่จ๋าปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลีค่ะพี่ ตะกรุดมีร่องรอยการต่อโค้ดค่ะพี่จ๋ามีรอยจานนะคะ ตะกรุดหลวงปู่โต๊ะค่ะพี่จ๋าสามร้อยบาทมีอ่าเป็นเนื้อตะกั่วนะคะพี่ เก่าสวยหมายเลขสามสิบค่ะ สามสิบเอ็ดเป็นนางกวักนะคะพี่จ๋าเหรียญหล่อนางกวักนะคะพี่ หลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขานะคะพี่จ๋า เหรียญหล่อนางกวักหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขาค่ะพี่ กวักเงินกวักทองเรียกทรัพย์นะคะพี่เป็นเนื้อทองผสมค่ะ สามร้อยบาทหมายเลขสามสิบเอ็ดค่ะ สามสิบสองเป็นสมเด็จเก่านะคะพี่จ๋าลบๆเลือนๆนะคะพี่ได้มาแบบนี้ค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าหมายเลขที่สามสิบสอง สามร้อยบาทค่ะ สามสิบสามเป็นสมเด็จไกเซอร์นะคะพี่อ่ะถูกใจสนใจแจ้งหมายเลขกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่จ๋าหนึ่งองค์สององค์แม่บ้านส่งทุกรายการนะคะพี่หมายเลขสามสิบสามค่ะพี่จ๋าเป็นสมเด็จไกเซอร์นะคะพี่เก่าสวยค่ะ สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋า สามสิบสี่เป็นพิมพ์เส้นได้นะคะพี่นี่เลยค่ะ สมเด็จเก่าพิมพ์เส้นได้นะคะพี่จ๋า ต้องการรูปถ่ายแอดไลน์เพิ่มเติมได้นะคะพี่ แอดไลน์ไม่เป็นโทรมาค่ะพี่จ๋าเดี๋ยวบ้านแอดไลน์ถ่ายรูปเพิ่มเติมให้ค่ะองค์นี้หมายเลขสามสิบสี่ สามร้อยบาทค่ะ สามสิบห้าเป็นสมเด็จแซยิดนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะพี่ แบ่งปันนะคะพี่จ๋าหมายเลขสามสิบห้าสมเด็จแซยิดค่ะ เก่าสวยสามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าสององค์ห้าร้อยบาทค่ะสามสิบหกเป็นสมเด็จเก่าพิมพ์ฐานแซมค่ะพี่ เนื้อมาแบบนี้เลยค่ะพี่จ๋าเก่าสวยนะคะ หมายเลขสามสิบหกเป็นสมเด็จเก่าพิมพ์ฐานแซมสามร้อยบาทค่ะ หนึ่งองค์สามร้อยบาท สององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่จ๋า อี พี แบ่งปันยามเย็นพบกันที่ห้าโมงเย็นเป็นต้นไปนะคะพี่อ่ะวันนี้ก็ฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะพี่ช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้านะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มค่ะสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะพี่จ๋าอ่ะ วันนี้ก็ขอจบคลิป อี พี แบ่งปันยามเย็นไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีจ้า